วันนี้เราอยู่กันเกม Roblox ที่จะอยู่ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Squid Game อะเราจะชิงเงินหนึ่งล้านล้านวอนวอนหรือดอลลาร์เนี่ย ไหนบอกว่าหมื่นล้านวอนไง อุนจีไม่มาเช่นเคยนะคะ โอเคค่ะเราก็จะมาลองเล่นกันเนาะถึงมันดูดูไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะคะแต่ที่เรารู้คือมันดูน่าสนุกดีนะคะเราก็เลยลองเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสนุกอะไรแค่ไหนถ้าเพื่อนๆชอบหรืออะไรก็อันนี้กันได้นะคะคือมี เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะเขาตอบมาใน Messenger เว้ยเออเขาตอบว่าอยากให้พี่เล่น map Squid Game ค่ะ คือเจนะจ๊ะไปทำตาใหม่ไปตัดขนตาฉีดฟิลเลอร์อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยทำเจ๊ เออที่จริงแล้วคือแบบอืมไอ้วันจีไม่มาก็ ช่างหัวมันเถอะ คนอื่นทำไมเขาดูมีแสงสีเดี๋ยวมีแสงสี Squid Game นี่ Green Light Free Light อะไร โอเค Red Light Green Light น่าจะเป็น E I O U ปะอันนี้น่าจะเป็นเกมแกะน้ำตาลใน Squid Game ที่เขาสุ่มมาแน่เลยอ่ะ เออแก คือมีคนเลือก Squid Game หมดเลยนะก็เลือก Squid Game ละกันสุ่ม A I O U นะจ๊ะ เป็นแบบ A I O U นะจ๊ะ คือเราต้องเปิดเสียงอ่ะเออเปิดเสียงแป๊บนึงนะคะขออนุญาตเปิดเสียงโอเค Green Light มาถึงจะก็ตายเลยเหรอในขณะนี้เราไปดูคนอื่นเล่นกันดีกว่านะคะ อู้หนูหมูว่าแต่ละคนจะมีแสงสีทำไมเราไม่หยุดกันนะถ้าฉันหยุดฉันคนผ่านไปเล่นนานแล้วตอนนี้ red light นะคะ red light red light หรือ red light ไม่รู้ โอเค green light red light อยู่เลยเหรอโอเคค่ะนั้นเราตัดไปที่ด่านถัดไปกันเลยนะคะโอเคค่ะมาด่านถัดไปอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเกมแกะน้ำตาลจ้ะ น่าน่าจะใช่นะคะน่าจะเป็นเกมแกะน้ำตาลตรงนั้น Squid Game คืออาจจะแบบเป็นเกมแบบมีคนอะไรมาอยู่ตรงนู้นน่ะสงสัยเขาบักอยู่มั้งเอ้ยช่วยด้วยฉันบัก โอเคค่ะเรามาเล่นกันเลยค่ะเรา map นี่เป็น map อะไรเอ่ย พิกาจี้ อืม โอ้เป็นเกมหาของนะคะน่าจะเป็น อะไรไม่ไม่ได้ นี่ปะ เออใช่เฮ้ยฉันเจอก่อน โอ้มีเสียงเพลงด้วย เป็นเพลง Squid Game แน่เลย จิ๊บเราเจอมาแล้วสี่อัน อุ้ยนายแย่งเก็บของเราอะ โอเคเจอแล้วค่ะ ตรงนี้อีก อุ้ย เฮ้ยเจอแล้วเออชิป นี่อันสุดท้าย เอ็ดจิ๊บ เก็บสิทำไมไม่เก็บ เก็บไม่ได้มั้ง นี่ค่ะเจอแล้ว โอเคเรียบร้อยยู แล้วก็ได้ มีเพลง Squid Game ด้วยอ่ะสนะคะ โอเคแล้วก็แปลว่า Cookie Cutter อ๋อน่าจะเป็นแบบแกะน้ำตาลแน่เลยอะที่เราอ่านไม่ผิดนะคุกกี้เนี่ยคุกกี้ คุกกี้คัตเตอร์เออคัตเทิลเออก็พูดไปเนาะ น่าจะเป็น map แกะน้ำตาลจริงด้วย map แกะน้ำตาล โอเค เขาบอกว่า อืมให้เรานั่งแกะน้ำตาลคนละที่คนละทางกันปะ อืมแต่ยังไงก็ช่างเถอะ อืม อืมทุกคนตายหมด อืมตายกันรัวๆเลยจ้า คือเราต้องกดแบบ โอเค อืม ตายยับเลยจ้า โอเคค่ะแล้วก็มาดูกันสถานการณ์กันนะคะ โอเคค่ะก็มาแล้ว A E I O U ใช่ปะบ้านเราอะ A E I O U บอกว่าก็กินน่าสนิทตาโอเค green light red light อูบปตา ผ่านได้นะ ลงปลา ปึ๊บ เฮ้ยแต่ละคนเราหาไม่มี ไปไปไป ทุกคนขอให้เพิ่มเสียงขึ้นนะ โอเคตอนนี้มีตาย ไป ไม่อยากคนตายเลยก็เสร็จเลยอะโอ้โหข้างหน้า โอเค ปั๊บ มีใครไหมไม่มี ไม่มี ไป ดู หน้าหน้าอย่างเชยเลยอะ ถึงแล้ว ยูไม่รู้ไม่รู้ว่าครบทุกเกมไหมเราก็จะเล่นให้ถึงครบทุกเกมเลยเนาะ รอรอรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะรอเมื่อไหรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรฉันไม่รู้ไปแมปถัดไป แมปถัดไปนะจ๊ะ โอ้ ไม่รู้ว่าอะไรนั้นก็ขอเล่นแค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตังด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนจ้า